โยโย่สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่จังหวัดระยองอยู่นะฮะ เรามาที่ทุ่งโปรงทอง เนี่ยมาข้างในก็จะป่าๆหน่อย นี่ แต่ว่างงอยู่เข้ามาทำอะไรวะนะ <laughs> เห็นในเรื่องว่ามันสวยไงแต่พอมาถึงแล้วมันดู ต้นสูงมากเลยนะ เฮ้ยไอไออย่างนี้มันมีปะตีนนะแม่
มีแหละ
เป็นตัวยังไงอะปลาตีน
ถ้ามันเป็นขี้ลงขี้เลนอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยเนี่ยมีแบบเนี่ยพี่พีทระวัง
ล่วงไป
เฮ้ยสองคนนั้นเดินไม่รอใครเลย
เออ เอาตอนนี้เป็นชื่อชื่อชมวิวเหรอ
ไม่ตรงนู้น
นึกว่าทางแยก
เสียงไม้ค่ะตรงนี้อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง
ตรงที่เขาถ่ายรู
เออ
ประยองที่
ทุ่งโปรงทองระยอง
ทุ่งโปรงทอง
มา ไปถ่ายรูป
ระยองที่
ได้ยินเสียงคนนะทางจะเยอะมาก เขาคงออกมาจากที่พักที่เดียวเราจาก คลิปที่แล้วที่ว่าไป เที่ยวโรงแรม โอ้นั่นสวยสวยสวย เออสวยอ่ะ พอพอมาถึงตรงนี้คือโคตรสวยเลย สวยอะสวยสวยสวย
นู่นนู่นเขาอยู่นู่นเขาเขานี่ไง
<laughs>
สวยไหมตรงเนี้ย
สวยอ่ะดูดิเขาเห็นแต่ในรูปไงพอมาดูของจริงไม่ไม่ไม่สวยกว่าในรูปอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
จริงมันมันว้าวกว่าในรูปมากเลย
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ต้นนี้
เฮ้ยมีเข้าไปอีกเหรอ นึกว่าแบบตันแค่นี้
จะถ่ายรูปให้ลูกอยู่
รอไอพีคมาจะทำจะให้ถ่ายปกคลิปไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยถ่ายปกคลิปตรงนี้เลย
เอาหนูหนูยืนยืนตรงนี้ก่อน
โอ้ยเหี้ยไม้ โอ้ย
เธอเดินเบาๆสิ
ดูตรงนี้แม่ง เฮ้ย
ไม่หมดอ่ะ
ถ่าย เอาละครับ เมื่อกี้ถ่ายรูปมาโหสวยงามตามท้องเรื่อง นี่แล้วเราก็เดินเข้ามาในป่าแบบนี้อีกแล้วฮะ หลังจากทุ่งทุ่งโป่งทองที่ถ่ายรูปตรงนั้นอะ สวยๆมันน่าเดินอยู่นะมันร่มรื่น มันไม่ร้อน อะไรมีเป็ดด้วยเหรอ มีเป็ดมีนกเนี่ยมันเป็นรูปเป็ดรูปนกมันต้องเป็นรูปมันต้องมีเป็ดมีนกดิ
ก็ต้องมี ถ้าเรามาโดนหน้านกหน้าอะไรมันก็จะสวยไงมีนกมีธรรมชาติไง
อ๋อ เอารากมันดักจับขยะเนี่ยเขาบอกว่าประโยชน์ของต้นของป่าโกงกาง
ขยะไม่ลงทะเล ใช่ไหม
ใช่ เหมือนลากเขาดักจับขยะเออ ดูสวยงามดีนะ
มีจระเข้เปล่า
เออน่าคิดนะ <laughs> เออมันเหมือนในหนังอะมันเป็นป่าแบบเนี้ยแล้วก็แล้วก็นั่งเรือมา โอ้โห ไม้อ่อนมากตรงนี้แม่
อืม
นี่หักแล้วเลย
แสดงว่านี่มันสุกแล้ว
<laughs> นี่ไงนั่งเรือ ฮะ
หาดทรายดำเหรอ
ต้องนั่งเรือไปอีกเหรอ ทะเลแหวก
หลานหลาน
นี่ไงมีเรือให้นั่งชม ตอนนี้เราก็เดินต่อนะครับ เมื่อกี้เป็นศาล
มีสารตรงนี้เดินออกไปทะเล
เจ้าพ่อ เป็นเจ้าศาลเจ้าที่ของที่ของที่เนี่ย
แล้วนี่ไงมันเป็นดินขึ้นมา
โอ้มีเรือด้วย
เออตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะ
โอ้น้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้เลย
นี่ไงเขานั่งเรือมา
ว่าน้ำตรงนั้นมันขึ้นมาเลย
เดี๋ยว เออน้ำมันสูงสูง
อ๋อนี่ไงเขานั่งเรือมา แล้วเราจะนั่งเรือไปไหนล่ะ
ปะ
นั่งเรือไปหาไอ้เข้
ไปทำไมหายเค <laughs> ต่อให้แล้วใช่ไหม
ใช่
เออมาเป็นเป็นเป็นผู้พากย์เร็วๆมาเป็นพิธีกรรายการหน่อยเร็ว
ต้นอะไรเนี่ยสวยจัง
โปงแดง
อะไรนะมัน
โปรงแดงแต่มัน
โปรงแดงโปรง
ชื่ออะไรนะ
ไม่ได้สีแดงอ่ะมันเป็นสี
แดง
โปรงอันนี้เขาเรียกโปรงโปรงแดงใช่
ตรง
โอ้ระวัง
ไหมคะ
ตรงตรงนู้นเป็นโปรงทองนะที่เราไปถ่ายรูป
นะ
พูดอยู่ตามเรามาถูกไหมนะ
โปงขาว
อ่านี่โปรงขาว <laughs> ไอ้จ่อย
โกงกลางใบเล็ก
อ่า อธิบายอธิบาย
มันไม่ได้ใบเล็กนะมันใบใหญ่มาก
ป้ายด้วย อันนี้อะไร
เจอแล้วเหรอพ่อ
เฮ้ยคิดตรงนี้สิ ศูนย์บวกห้า
โกงกลางใบเล็ก
อ่า
มองไม่เห็นใบมันอะไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่ อยู่ข้างบน
ใบโคตรใหญ่
โกงกลางใบเลย
ที่ชอบชอบอยู่อย่างเดียว
ว่าเดินไปเดินไปเราจะได้นั่งเรือกลับไงว่ามันไกล
เป็นเดินไม่ร้อน
แม่ว่ามีไอเคไหม
ไม่มีหรอก
ถ้ามันมีอะ
ฮะ
ถ้ามันมีอะ
ถ้ามันมีมันก็มีไง ก็จะได้รู้จะได้รู้ว่าประเทศไทยบ้านเรานี่ธรรมชาติที่แบบอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
เออ
ดีมาก
เดินไปเดินมาหาทางออกไม่เจอแน่เลยเนี่ย
มันเป็นโพรง
หลงเลยเนี่ย
อย่าไปเหยียบนะพ่อ
เออแถวนี้โกงกลาง
มันอันไป
เมื่อกี้เป็นต้นโปรงอันนี้ต้นโกงกลาง
มันต้องแบบก้าวเยอะหน่อย
แสดงว่านี่มันจะใกล้ทะเลเข้าไปแล้ว ทำไมยังไม่เห็นทะเลอีกอ่ะ
ไอ้ไม่เห็นทะเลไม่เท่าไหร่
ได้แล้ว
อยากรู้ว่ามันจะไปถึงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเนี้ย
ใช่ถ้ามันถึงทะเลก็หยุดไง
เออเหมือนจะเห็นทะเลแล้วนะไม่เห็นขาวๆมั้ย อ้าวมีทางแยก
ไปทางไหนอะ
ตรงนี้เขาให้ว่ายน้ำไปขึ้นศาลา
ว่ายน้ำเหรอ
นี่ไง ทางขึ้นศาลาอยู่ตรง
What the hell?
เออ
ว่า
ต้องว่ายน้ำขึ้นศาลาใช่ไหมอย่างเงี้ย เออ
ไปนั่งรอตรงนู้นไป
เด็กๆกลับก่อนก็ได้ต้นเดินไปดูก่อน
ต้นเขาจะ ต้นเขาจะถ่าย
อ๋อนี่ไงเนี่ยต้นใหญ่อยู่นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อเออเออที่เขาบอกอะใช่ไหม
เออที่เขาให้มาดูอะต้นใหญ่ๆอะนะ
เขาเรียกต้นอะไรนะ
มาดูไหม
นี่ต้นอะไร
ต้นอะไรไม่รู้อะ มันเหมือนไอเนี่ยเหมือนต้นจามจุรีที่อยู่กลางเลย แต่แค่มัน
ต้นลำพูทะเล
อยู่กลางน้ำ
เออต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อน
โอ้โหเนี่ยเป็น อันนั้นไปเลยทะเล
อ๋อใช่เขาสุดแค่นี้ใช่ไหม
ตอนมันมีสะพานไปต่อแม่
อ๋อนั่นไงนั่นไง นั่นน่ะกำแพงนี่เขาทำกั้นแม่น้ำทะเลน่ะ
เออน่ะชายหาดอยู่โน่นน่ะเธอ
มาดูสิอยู่ใกล้ๆเองมาดูมาดู นี่ไงเห็นแล้ว นี่นี่ มา มามันดูได้นี่มาดู กำแพงทะเลน่ะ
โอ้
มันดูได้
ครับไป ใหญ่มาก
มันมันดูได้มาเลยมาเลย ได้ เอามันใกล้จะถึงแล้ว
เด็กๆเริ่มกลัวเพราะไม้มันมันเหมือนไม้มัน ยังไม่เคยแบบยังไม่เปลี่ยนมาไม่เหมือนช่วงแรกๆช่วงแรกเดี๋ยว ไม้นี่หนาอยู่
อันนี้มีชื่อไหมต้น
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้นอะไรครับแต่มันมีชื่ออยู่ตรงนู้นอยู่นะ
อืมเห็นชื่ออยู่ตรงนู้นอยู่
ต้นนี้รู้สึกจะใหญ่กว่าเพื่อน อ๋อมันสุดแล้วไม่ใช่หรอนี่นี่มาดูกำแพงทะเลเนี่ยเห็นไหม
จะเดินไม่อีกเหรอ
เนี่ยกำแพงทะเลมาดูสิ
เดินตรงเนี่ยตรงคานตรงคานตรงกลางๆเนี่ยมันจะได้แบบว่ารับน้ำหนักหน่อย พี่พีคเดินตรงคานกลางๆลูกมันจะได้รับรับน้ำหนักหน่อย
ไม่มีทาง
ไม่รู้เหมือนกันไปไหนต่อ
หิว
กลัวได้เดินกลับเลย <laughs> กลัวจะเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้สะพานสะพานแบบเป็นร่องเป็นร่องเลยไม่ต้องมาหรอก อยู่แค่นั้นเธอ แล้วเธอ ไม่น่ามีนะ <laughs> ไม่น่ามี ดูจากทรงแล้วไม่น่ามี เอาละครับ ถ้าได้มาจนสุดสุดทางก็จะเป็น นั่งเรือกลับ มันไม่มีทางออก สุดท้ายก็คือต้องมาเดินมาจนสุดก็คือนั่งเรือกลับ <laughs> อีกคนหนึ่งนั่งร้องไห้จนกลัวแล้วเนี่ย
แรงแล้วเนาะ
ไปไปเดี๋ยวลุงพากลับไปเร็ว
ไปไปไป มาพ่อมารับมาหน่อย
ลุกลุกต้องทำหัวเรือสบายครับ
เฮ้ย ไม่แม่ไม่ลงตรงหัวเรือ มาเธอถือกล้อง
อ้าวครูคนสุดท้ายอีกแล้ว โอ้ขอบคุณค่ะเอาพี่พีกน้ำลูก
เดินมาโอ้โหก็ไม่รู้ว่ามันจะไกลนี่เนี่ย
อ่ะเธอเธอรับหนู
อ่า
ครับ
อืม
ใจเย็นลูกไม่ต้องรับละเดี๋ยวไม่ไหวละนั่งกินข้าวก่อน
นั่งหัวเรือได้ปะ
โอ้
เออ
เป็นคนแก่เดินมาก็ไม่ไหวแล้วไปแล้วกลับแล้ว บอกไปหลักตรงกลางอ่ะเขาเข้ามาก่อนที่จะเบอร์โทรเด็กมันฉีกทิ้งเกลี้ยง
อ่า
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเรา
โอ้เดิน
เธอไม่หันหน้าออกมาหา
ข้างล่าง <laughs> มีคนร้องไห้
นั่งกลางๆพ่อปู่
อืม
โอ้มีตอไม้ด้วยนะ
เออไม่ใช่ต่อไม้มะพร้าว คือมะพร้าว อ่ะใช่
เชือกเชือก ดึงขึ้นมาดิ
มีขึ้นมาเหรอ นี่ไงได้นั่งเรือเที่ยวแล้ว อ่ะ เลิกร้องได้แล้วลูกกินน้ำเหรอได้เหนื่อย
เออลุงเขาเอาน้ำมาให้กิน
ไอ้จอยกินน้ำเปล่าเดินเหนื่อยเหมือนกันหน้าแดงอ่ะ
เอา เออให้พี่พีกินก่อนแล้วก็ให้น้องกิน
ไหนรู้ไหมเออ เดี๋ยวไปแคปเอาไปแคปเอาเป็นรูป ไปนั่งหัวเรือเลยเนี่ย
ก็นั่งตรงๆนะ อย่าขยับบ่อย
เดี๋ยวลุงมองไม่เห็นทาง
มึงอ่ะต้องมานั่งตรงนี้
ที่เดินมานี่คือไม่มีทางออก <laughs> ต้องนั่งเรือกลับ
ลุงเขาบอกเขามีเบอร์โทรอยู่แต่ว่ามีคนฉี่
ไม่ไม่แต่เขาบอกว่ามันไอ้นี่ มันจะออกไปอีกทางนึงเลย
อ๋อถ้าใครนั่งเดินมาเรื่อยๆต้องนั่งเรือกลับอย่างเดียว
ไม่ไม่ลุงมันออกไปไหนฮะ
ออกไปเรือรบครับ
อ๋อ
แต่ไปเรือรบอีกห้าร้อยเมตร
อ๋อ โอ้
ครึ่งกิโล
ร้องไห้ต่อไปอีก
อ่ะแล้วเราจะไปหารถเราตรงไหนอ่ะ
ก็นี่ไงกำลังกลับไปส่งที่เดิมเลย
เดี๋ยวกลับไปนู่นเลยครับ เดี๋ยวไปส่งก็ตรงปากทางเข้าดีโดนนะครับ
อ่าครับผม เนี่ยมันคือทางที่เราเดินมาทางนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยที่เราเดินมาร้องไห้มา
ใช่ไหมที่เราเดินมาใช่ไหม
ใช่ใช่ ป่าเนี่ย
เดินมาจะผ่านด้านใน นี่ด้านนอก
อ่ะฮะ ฮะ
<laughs>
แล้วโทรศัพท์ก็ตกน้ำหรอก
ทำลึกแล้วเนี่ย
เอาละแค่นี้พอนะเพราะว่ากลับแล้ว เราปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม บ๊ายบายกล้องหน่อย <laughs> อีกคนหนึ่งร้องไห้เพราะกลัวแล้วบ๊ายบาย